เพลงนี้นะครับเราจะทำมาพิเศษเลยนะครับ ก็จะ cover ให้กับน้องน้อยน้อยนะครับ ขันเงินพิมพาชาตินะครับไอ้น้องรักของเรานะครับ โอเคนะครับ ก็ กีตาร์โดยอบตนะครับจากบุรีรัมย์แล้วก็ cover นะครับ เสียงร้องโดยก็คือพี่เปานะครับหนองบัวลำพูนะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับ จัดเลยนะครับ <coughs> น้อยก็ห่วงไอ้อะไรนะกินมะพร้าวน้ำหอมอยู่นะครับ โอเค อ่ามอบให้น้อยๆนะครับผม
วันคืนที่เนิ่นนาน จะมีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทน เพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย สัญญาที่ให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป
นี่นะครับ อันนี้คือน้อยนะครับ อ่า โอเคนะครับ น้อยๆของเรานะครับ โอเค สวัสดีครับ